สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับ เราก็มารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ จากผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตกันครับ เรื่องราวดีๆอย่างแรกนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึงดาวอังคารย้ายราศี ในตำราเขาว่าไว้ว่าดาวอังคารคือดาวผู้กล้า ขยัน ทำอะไรซ้ำๆจนชำนาญ นั่นแหละครับ เป็นหน้าที่ของพระอังคาร เมื่อไหร่ที่เขาโคจรไปสถิตณแห่งหนตำบลใด ของดวงชะตาเรานะ อยู่ช่องไหน เราพึงเอา ความหมายดวงดาวไปบวกช่อง เมื่อเราบวกช่องเสร็จ เราต้องเอาความหมายที่เราผูกดวงตัวเองเนี่ยครับ สมมติว่าผมเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เราต้องไปดูให้ได้ว่าดาวพระอังคารเราอะครับ มาจากเรื่องราวอะไร แล้วเราก็เอานั้นนะครับไปบวกหัวข้อนั้นเข้าไปอีก เป็นสามสเต็ปเลยนะ เพื่ออะไร เพื่อที่ทุกท่านจะได้อรรถรสในการออกคำพยากรณ์ ถ้างั้นนะโอ้ คุณก็ไปฟัง รวย เฮง ปัง สุดยอด พังพอดีครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เชื่อผม มีคนทักมาถามผมว่า ทำไมพูดออกคำพยากรณ์แบบนี้ นี่แหละคือความเป็นจริงของโลกใบนี้ครับ ถ้าเราทายเอามัน มันก็มันนะครับ เอาคอนเทนต์น่ะ ใครๆก็ทำกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูโหรวิศวะ ผมสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว ผมไม่ได้เอามัน แต่ผมสอนคนรู้ว่า คุณเวลาทาย คุณต้องจับตัวนี้ จับที่หัว แล้วคุณไปประยุกต์ใช้ คุณจะได้เก่ง ไม่ใช่ว่าโอ้ บางคนฟังทักมาถามผม รวย เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะรวย บอก ผมตอบไปเลยว่า ถ้าเกิดเราเกิดมาพ่อแม่รวย รวย แต่ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่รวย เราต้องทำตัวให้รวยให้ได้ แต่รวยตามไหน รวยตามดาว รวยตามดาว ดาวของคุณเป็นอะไร พึงเดินเส้นทางนั้น แต่ถ้าเกิดเรารวยไม่ได้ ในลัคนาเราอะครับ มันไม่ได้ดีเด่นเหมือนคนอื่นเขา เราก็ต้องไปดูช่องการเงินของเรา ว่านี่แหละที่มาของการเงินของเรา โอ้ที่การเงินเราก็ไม่ดีอะไรเลย ช่องกระดุมพระเนี่ยลองเข้าไปดูเข้าเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิต ลองเข้าไปดูว่าแนวโน้มของดวงดาวเป็นยังไง เราก็เข้าไปดูแนวโน้ม เสร็จมันก็จะบอกกระดุสนุกระดุ <laughs> ตนุกระดุมพระสาชาพันธุ โอ้วาสนาก็ไม่ได้ดี เหมือนผมวาสนาไม่ดีอ่ะ เจ็บป่วยออดออดแอดแอด เข้าห้องน้ำเป็นว่าเล่น จะไปทำมาหากินอะไรได้ จะออกไปข้างนอกได้ไงไม่ได้ ท้องเสียเป็นประจำมันก็เป็นไปไม่ได้ จะไปอยู่สังคมเขาได้ยังไงใช่ไหม เราต้องมาดูว่าเอ้ยเนี่ยวาสนาเราเป็นแบบนี้ การเงินเราเป็นแบบไหนไปดูสิเราก็เดินตามดาว นั่นแหละคือคุณมีโอกาสรวย แต่โหราศาสตร์กำหนดไว้ว่า รวยจากไหน โอ้โห คนนั้นรวยมีรถเบนซ์ขับ รวยจากตระกูลของตัวเองก่อน เขาวัดกันที่ตระกูล ที่เหลือวัดที่ความสามารถ นะ ดังนั้น อังคารว่ากล้า อังคารว่าขยัน ขยันที่คนชอบพูดอ่ะ ขยันแล้วรวย โง่แล้วขยัน ขยันแล้วไม่ประสบความสำเร็จมีเยอะแยะเหมือนกัน ดังนั้นเราเนี่ยเป็นนักโหราศาสตร์ เป็นผู้ฟังที่ดี เราต้องมาวิเคราะห์ดูสิครับว่า เอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม จะได้ไม่ให้คนอื่นเขาหลอก มาดูกันครับ ดาวอังคารโคจรย้ายจากราศี ธนูมามังกร เรื่องราวต่างๆ จะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนะครับ ดาวอังคารอายุอยู่แต่ละราศี ถ้าเกิดเขาไม่เกิดอาการเสริฐพักมนหรือวิปริตที่เขาชอบพูดกัน เขาจะอยู่ช่องนั้น สี่สิบห้า วัน ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด เขาจะย้ายออกจากราศีมังกร ประมาณวันที่ หก หรือ เจ็ด เมษายน โดยประมาณก่อนนะ เรามาดูเนื้อความก่อนครับว่า ถ้าเกิดเขาย้ายมา เทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่เรียนโหราศาสตร์กับผมให้รู้ว่า หนึ่ง เอาดาวดวงเดียวนั่นแหละบวกช่องราศีมังกร สอง เอาดาวนะครับ บวกกับดาวที่อยู่ในช่องนั้น ทุกห้วงเวลาที่เขาอยู่ สาม ไปดูซิว่าเวลานั้นน่ะมันกี่โมงกี่ยามกัน มันเกิดเรื่องราวตามเวลานั้นด้วย ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร มาดูกันที่ราศีเมษว่า เมื่อโคจรมาราศีเมษ มีผลในเรื่องอะไรเรื่องงาน เขาไม่สนใจอะไรหรอกครับ เรื่องอื่น คุณไปดูเรื่องอื่นไม่มี ไปดูเรื่องเงินอาจารย์ ดาวอังคารมาราศีเมษจะรวยไหม ไม่เกี่ยวเลย ไปดูว่าคุณได้งานจากอะไรสำคัญกว่า ขยันแล้วได้อะไร เราต้องเอาดาวหนึ่งขยันแล้วได้งานทำงานดีไหม ดี เพราะอะไร เราต้องเอาดาวอังคารไปบวกหกบวกสี่บวกห้าถอนมาที่ดาวบวกหกดี บวกสี่เอาละได้พูดบวกเสา แปลว่า แสนสาหัส ดีหนึ่งเสียสองดูที่โลกจิตวิญญาณมาช่วยไหมพฤหัสอยู่บ้านราศีกุมตามมหาเสา ดาวราหูอยู่ราศีพฤษภตามมหาพระพระศุกร์ดาวเก้าศูนย์อยู่บ้านอังคารตามหาตัวเอง อยู่ไหนก็ตามไปด้วย ดังนั้นโลกจิตวิญญาณช่วย คุณสวดมนต์วิงวอนอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสได้งาน ขยันมาก ได้งานทำเยอะ แต่เหนื่อยมีโอกาสเหนื่อยฟรี แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอ้ยเทพเทพารักษ์เจ้าขา ลูกอยากได้งานทำเลยลูกลูกยอมเหนื่อย งานนั้นคุณได้แน่นอนกับโอ้โหงานเต็มโต๊ะเลย มีคนช่วยเหลือไหม บอกเทวดาโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ขอให้มีคนช่วยเธอเทพเทพารักษ์ทั้งหลาย คุณมีโอกาสมีคนช่วยเหลือ เท่านี้เองอย่าไปขอเรื่องอื่นนะครับ มาดูกันต่อครับสำหรับชาวราศีพฤษภดาวอังคารโคจรไปอยู่เรื่องของสุภะแปลว่าที่พึ่งแปลว่าความสำเร็จแปลว่า พ่อคุณพ่อ เราก็ต้องไปดูว่าโอ้ถ้าเกิดเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาดีหนึ่งเสียสองเอาแต่ว่ามันเสียนี่นาดังนั้นไม่ต้องเผื่อใจฟังโหรวิศวะแล้วเอาละพ่อจ๋าที่พึ่งทั้งหลายผมจะทำโน่นทำนี่ทำนี่ผมจะทำให้เต็มที่ครับเท่านี้พอดังนั้นผมสอนลูกศิษย์เสมอว่าสามสี่แปลว่าพูดพูดแล้วยังเป็นเชิงลบอย่าเพิ่งพูดมากสามเจ็ดโอ้โหแสนสาหัสแปลว่าหวาดเสียวแปลว่าแสนสาหัสแปลว่าหวาดเสียวเอาหวาดเสียวลุ้นหน่อยมีลุ้นแต่สามบวกหกแปลว่าคิดคิดไว้ก่อนที่เราจะไปหาความช่วยเหลือจะไปขอผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคิดไว้ล่วงหน้าเท่านี้เองคุณมีโอกาสสำเร็จอย่างเดียวที่ช่วยเหลือคุณนี่แหละครับทำไมผมสอนลูกศิษย์ว่าพึงไปทำดีเสียสี่ประการกับดวงชะตาของคุณแล้วคุณจะดูว่าเฮ้ยช่องนี้อย่าไปใช้ช่องนี้ใช้ช่องนี้เกิดมรรคเกิดผลดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการที่พึ่งคิดเยอะๆวางแผนไปปุ๊บไปขอความช่วยเหลือเขาไปขอความช่วยเหลือไปขอสิ่งเจริญในชีวิตคุณที่เกิดคุณคาดหวังในสิ่งใดคุณอยากได้นู่นได้นี่ไปขอคุณมีโอกาสได้แน่นอนเป็นเชิงบวกมาดูต่อครับสำหรับชาวราศีเมถุนแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย เอาละสิ ลบลบเป็นบวกได้ไหม ลบหรือว่าลบลบเป็นลบ เอาง่ายๆ อังคารตกช่องเสียไปว่าให้ระวังข้อมือ ให้ระวังจมูก ให้ระวังโรคปอด ให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับ ข้อนี้ข้อแรก ข้อสอง ดาวทั้งมวลที่มันตกช่องเสียราศีเมถุนพึงระวังไว้มีอะไรบ้าง เสาแปลว่ากระดูกระวัง เส้นเอ็นระวัง เลือดตกยางออกระวัง พระพุธแปลว่าลำไส้โอ้ทานขอให้เป็นเวลาดื่มน้ำเยอะๆ พระศุกร์แปลว่าความรักความสุข เป็นตามเรื่องราวนั้นเลย ถ้านี้เรารู้ว่าดาวทั้งกระดานน่ะ มีทั้งหมดสิบดวง เสียไปแล้วห้าดวง ดังนั้นราศีเมถุนพึงระวังไว้ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าเกิดจะผ่อนหนักเป็นเบาสองเดือนนี้จนถึงวันที่เจ็ดเมษายน พยายามไปต่างจังหวัด ไปติดต่อต่างชาติต่างภาษาไปต่างจังหวัดไปพูดไปคุยไปมีความสุขไปเที่ยวเที่ยวดีที่สุดจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา ต่อมาสำหรับชาวราศีกรกฎแปลว่า คู่ครองหุ้นส่วน คนใกล้ชิด คนรัก ดูในช่องปัตตานีแปลว่า ขยันแล้วมีความรักใช่ไหมเอาสำหรับคนโสดใช่ สำหรับคนมีคู่แล้วไม่ต้อง คุณขยันอย่างเดียวพาคู่ครองพาคนรักคุณไปท่องเที่ยว มีอาจารย์มีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกันไหมมี เมื่อเรารู้ดวงเราก็ทำใจสบายเวลาไปกับคู่ครองขับลงขับรถขับลานั่งรถฟงรถไฟมีอาการบาดเสียวเกิดขึ้นก็ทำใจสบาย รถปาดหน้าก็ขับช้าๆยิ้มเข้าไว้เวลาพูดกันอยู่ในโรงในรถในลาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวก็ยิ้มพระพุทธสี่สามพูดอะไรเธอเธอตกปากรับคำฉันไว้เธอจะพาฉันไปนู่นไปนี่เธอจะทำนู่นทำนี่ฉันยิ้มถ้าเกิดมีตังก็ทำไม่มีตังก็ขอโทษนะที่รัก ขอเวลาผมหน่อยอีกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวผมทำให้ทุกอย่างเลยเพราะว่าสี่สามแปลว่าต้องมีสัจจะในคำพูดสามหกแปลว่าไปไหนมาไหนถ้าเกิดกลัวหรือเกิดว่าไปกับแฟนสองคนมีปัญหาชักชวนคนนู้นคนนี้ชักชวนเพื่อนชักชวนโยงญาติญาติไปด้วย มันจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาแต่สำหรับ ใครบางคนที่จะเปิดธุรกิจ ต้องวางแผนเยอะๆหาโอกาสให้กับตัวเองเพราะคุณมีโอกาสเปิดธุรกิจส่วนตัว เป็นไปในเชิงบวกได้ไหมได้ ถ้าเกิดคุณรู้จักวิงวอนอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองมาดูกันต่อครับสำหรับชาวราศีสิงห์ว่ากันด้วยอริศัตรูมีภัยคู่แข่ง ดังนั้นให้ดูเลยว่าคุณมีโอกาสมีคู่แข่งขันคุณจะไปประมูลงานเขาอาจจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าคุณหรือเขารู้จักลดเดียวเขาคิดมากกว่าคุณเขาพูดจาดีกว่าคุณเขากล้าเขาขยันกว่าคุณดังนั้นถ้าเกิดคุณจะไปลุยกับเขาคุณต้องรู้ว่า ทุนเดิมของดวงคุณ แข็งแกร่งแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ เขาจะบอกว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แค่ สี่สิบห้า วันเองทำใจสบาย ดึงเวลาได้ไหม ดึงเกมได้ไหม ถ้าเกิดเราจะไปแข่งขันอะไรกับคนเนาะ แต่ถ้าเกิดงานเนี้ยเราเกิดอยู่ที่กรุงเทพไปประมูลต่างจังหวัด เอาสักตั้งหนึ่ง เพราะว่าโอกาสดีๆของคุณมาจากแดนไกลมาจากต่างจังหวัด ต้องไปนะ เพราะอะไรดาวศุกร์ อยู่ร่วมด้วยแปลว่าเรานั่นแหละ ไปหาเงินหาทองแดนไกล แต่สำทับลงไปนิดนึง สำหรับชาวราศีสิงห์กับชาวราศีเมถุน ระวังของหาย จดไว้ อย่าลืม เพราะถ้าเกิดดาวตกช่องเสียคือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ ตกช่องเสียในอาการปกติไม่ได้เสิร์ชพักมน หายแล้วหายเลย ดังนั้น มีของมีค่าอะไรต้องระวังให้มากที่สุด อย่าประมาท สะพายเป้ สะพายกระเป๋าไว้ จะได้ ลด ลืมการหลงการลืมของเรา มาดูกันต่อครับ สำหรับชาวราศีกันย์ ให้รู้เลยว่า ดาวอังคารโคจรไปอยู่ช่องปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง ดังนั้น ลูกน้อง ถ้าเกิดเขายังไม่ขยันเต็มที่ก็บอกอ้าวลูกเอ้ย บริวารเอ้ย สู้สักตั้งหนึ่งนะ ลองทำดู ลองทำดู เผื่ออะไรจะดีขึ้น ต้องให้กำลังใจเขา เพราะอังคาร ชอบอย่างหนึ่ง ชอบเชียร์ ชอบแบบ ลองทำดูสิ แล้วเองจะสำเร็จ ลองอย่างนั้นดิสิ คือชอบคนปลอบประโลมอ่ะ ชอบแบบคนยุ ชอบแบบ ทำไม่ทำนะ จุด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  เนี่ย อังคารเนี่ย ทำตายเลย ไม่ใช่ทำจนตายนะ ทำแบบ หัวจนฝา แล้วความสำเร็จอย่างที่บอก เสียสองดีหนึ่ง เอานะ ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ยินหยางมีขาวมีดำ ในจุดเล็กๆ นั่นคือโอกาสทองของคุณ ขยันขยอเขา โอกาสสำเร็จรออยู่ สำหรับลูกหลานของท่าน ราศีกันย์ มาดูต่อครับ สำหรับชาวราศีตุล ซึ่งแปลว่า พันธุ บ้าน อสังหาริมทรัพย์ คุณแม่ ความพยายาม ถ้าเกิดคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณพยายามให้มาก คุณสามารถมีบ้านได้ คุณสามารถมีรถได้ คุณสามารถช่วยคุณแม่ได้ คุณสามารถช่วยญาติคุณได้ ดังนั้น ดูที่เพศ วัยอายุ ถ้าเกิดเรายังไม่มีบ้าน ลองสักตั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเรายังไม่มีรถ ลองสักตั้งหนึ่ง คุณมีโอกาสสำเร็จเกี่ยวกับช่องทางนี้ แต่โจทย์กำหนดว่า พยายาม พยายามมากได้มาก นั่นคือโอกาสของคุณ แล้วก็สำทับนิดนึงสำหรับชาวราศีตุลระวังคู่ครองคนรักคุณเจ็บไข้ได้ป่วยนะ มาดูกันต่อครับสำหรับชาวราศีพิจิกเมื่อพระอังคารโคจรไปอยู่ราศีมังกรแปลว่าเพื่อน ช่วงนี้คุณมีโอกาสเจอเจอเพื่อนใหม่หรือญาติคุณอาจจะชักชวนนำพาคุณไปลงทุนธุรกิจหรือไปท่องเที่ยวก็ไปเถอะครับ เพราะเป็นโอกาสดีๆของคุณหนึ่งช่วง ต้อนรับ เมษาที่จะถึงนี้ แต่สำคัญ มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณต้องระวัง คือวันที่หนึ่งเมษาจนถึงวันที่เจ็ดเมษา คุณหรือเพื่อน มีเกณฑ์อุบัติเหตุต้องเตือนเขาบ้าง หรือถ้าเกิดคุณ อยู่ในเหตุการณ์นั้น ให้คุณระวังอุบัติเหตุร่วมด้วย วิธีที่ แก้ที่ดีที่สุดคืออย่าประมาท นะครับ ลองดู มาดูต่อครับสำหรับชาวราศีธนู ในเล้งก่อนถึงวันที่หนึ่ง เมษายน แล้วก็ถึงวันที่เจ็ดเมษายน มันมีแกลบแค่นี้ครับ โอกาสแค่นี้ คุณมีโอกาสใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย แต่ก่อนจะถึงหน้านั้น คุณมีโอกาสขยันมากแล้วได้เงิน คุณมีโอกาสได้เงินจากมรดกตกทอด คุณมีโอกาสได้เงินจากคำพูดคำจา คุณมีโอกาสได้เงินจากความสวยความหล่อของคุณ ดังนั้นคุณ มีโอกาสช่องทางไหนในดวงตาคุณที่คุณรู้ ลุยให้เต็มที่ แต่พอเริ่มวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด เมษายน จะมีอุบัติเหตุเรื่องการเงินเกิดขึ้นดังนั้น วิธีแก้ที่ดีที่สุด แต่มันเป็นเรื่องของการเงินโดยเฉพาะ ระมัดระวังให้มาก ป้องกันให้มาก และคุณจะมีโอกาส ระแวดระวังภัยเงินของคุณ ได้ถูกช่องทาง หรือดีที่สุด ลองไปฝากแบงค์ไว้ ไปซื้ออะไรไว้ เผื่อขาดเผื่อเกินไว้ ถ้าเงินอยู่ในมือ คุณระวังมีปัญหาเรื่องการเงิน ถ้าเกิดคุณจะแก้ไขดวงชะตาในตำแหน่งที่ดีที่สุด ถ้าเกิดคุณเป็นโรคจิตวิญญาณในตำแหน่งนั้นคือ บ่าไหล่ ก็คือบริเวณกระดุมเม็ดนี้ครับ ให้คุณลองหา พลอยหรืออัญมณีอะไรก็แล้วแต่มาเสริมมาเติมมาแต่ง หนึ่งในนั้นก็คือ อัญมณีที่เป็น สีฟ้าหรือหินเทอร์คอยซ์หรือ พระสัง พระสังนะที่เป็นหอยสังครับ มาแขวนบริเวณนี้ครับ หรือคุณจะเหวี่ยงไปข้างหลังก็ได้ แต่ให้อยู่บริเวณบ่าไหล่เนี่ยครับ ให้ได้ อันนั้นช่วยผ่อนหนักเป็นเบาหนึ่งอย่าง แต่บางคนสามารถใช้ตะกรุดก็ได้ แต่อันนี้ต้องดูพื้นดวงของคุณนะ อะไรดีในพื้นดวงของคุณใช้อันนั้นดีที่สุด จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาเรื่องการเงิน มาดูกันต่อครับ สำหรับชาวราศีมังกร ช่วงแรกอย่างที่บอกครับว่า ดาวอังคารโคจรมาอยู่บ้านพระเสาร์ เป็นธรรมดาครับ ศัตรูมาเจอกัน แต่บังเอิญว่ามีดาวคานอันหน้าคือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ ให้รู้เลยว่าเรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ตนุแปลว่าตัวเองบ้านเกิดชื่อเสียงสิ่งที่ตัวเอง ทวินหาและรอคอย เป็นการกระทำของคุณเช่นกัน ดังนั้นช่วงแรกก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่ง ข้อดีมีเยอะกว่าข้อเสีย แต่ที่คุณเคยได้ยินไหม ขยันแล้วซวยอะครับ มี ดังนั้นเมื่อคุณรู้ ขยันได้ แต่ต้องหาดาวหนึ่งนำดวงชะตาคุณก็คือดาวพระศุกร์ คิด คิดเยอะๆ วางแผนเยอะๆ คิด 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 คิดแล้วไปหาเพื่อน พอดาวสามกับหกเป็นเพื่อนกัน เฮ้ย แกว่ายังไงวะ ฉันคิดแบบนี้ ฉันจะลงทุนแบบนี้ ฉันจะลุยแบบนี้ ฉันอยากมีชื่อเสียงแบบนี้ แกว่ามันสมเหตุสมผลไหม เพื่อนจะเป็นพระเอกในการตัดสินใจที่ดีที่สุด ทั้งนั้นนะคุณเอ้ย ดีหนึ่งเสียสอง มันจะไม่คุ้มค่าคุ้มราคา ให้เพื่อนเป็นตัวตัดสินสักพักนึง และผลจะออกมาดี ขยันมากขอให้มันมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง และข้อสำคัญสำหรับชาวราศีมังกร ช่วงที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุก็คือวันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนมีวิธีที่ดีที่สุดเลย หนึ่ง ไปขูดหินปูน ไปจัดฟัน ไปบริจาคเลือด ในเล้งนั่นแหละ ปลอดภัยหน่อย เช่นเคยถ้าเกิดคุณจะระแวดระวังภัย ถ้าเกิดผมบอกแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นโรคจิตวิญญาณ ใช้ราศีมีนเป็นหัว ราศีกุมเป็นคอ ราศีมังกรเป็นบ่าไหล่ ในกรณีคุณเป็นโรคจิตวิญญาณ แต่ถ้าเกิดเป็นคุณเป็นดวงคน หัวเข่า คือบริเวณแก้เสริมเติมแต่งในจักรราศี ดังนั้น ผมจะมาบอกว่าดวงคนนะ เมื่อกี้นี้ราศีธนูผมจำไม่ได้ผมบอกว่าเป็นดวงคนหรือดวงโรคจิตวิญญาณ ทีนี้เรามาพูดถึงในกรณีที่เขาเป็นดวงคน ในตำแหน่งนั้น คุณควรจะหาวัตถุมงคลที่มีความหมายพระศุกร์หรือราหูมาติดตรงหัวเข่าคุณ ตรงหัวเข่าพอดี อันนั้นแหละจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา จะได้รู้สึกว่า โอ้ย มันแปลว่าหวาดเสียวอะ เหตุมันจะเกิดตรงหัวเข่าคุณในกรณีที่คุณเป็นดวงคน แต่เหตุจะเกิดสำหรับคนเป็นโรคจิตวิญญาณก็คือตรงบ่าไหล่ สำคัญนะ ต้องระวังให้มาก จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา ต่อมาชาวราศีกุมภ์ พระเอกอย่างแรกเลย ราศีกุมภ์ ระวังของหายเช่นเคย ของนั้นมีค่าไหม อาจจะเป็นของที่เกี่ยวกับ เครื่องมือช่าง เพราะอังคารก็คือเครื่องมือช่าง กรรไกรตัดเล็บ มีดต่างๆ สอง ดาวเสาร์ แปลว่าของมีคม แปลว่าอาวุธ แปลว่าเครื่องจักร แปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับของหนักของใหญ่ อันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนเหมือนกัน ถ้าคนบางคนอ่ะมีรถของหนักไหม อาจต้องเป็นรถกระบะ รถสิบล้อ หรือว่ารถไถ รถแทรกเตอร์ กุญแจอยู่หรือเปล่า ดูดีๆ แต่ถ้าเกิดเป็นอังคารเนี่ย อาจจะเป็นมีดอย่างเงี้ยครับ ของมีคม อันนี้แค่นั้นเอง ระวังลืมของประเภทนี้ก็พอ ส่วนอย่างอื่นแปลว่าคุณมีโอกาสให้ระวัง วินาศะแปลว่ากู้หนี้ยืมสิน แปลว่าแดนไกล แปลว่าคดีความ แปลว่าอะไรก็ตามที่มันขยันแล้วมันทำให้คุณรู้สึกไปเฉี่ยวไปชนจนเกิดคดีความดังนั้น คุณก็อย่าไปขับรถเร็ว อะไรที่มันมีโอกาสเป็นคดีความ เออกำลังจะ เอ้ย มันเหลืองหรือแดงหรือมันเขียวนี่ก็เบรกช้าๆหน่อย อะไรที่มันสถานที่อาโคจรก็อย่าไปยุ่งไปเกี่ยว อะไรที่แบบโอ้โหสุ่มเสี่ยงเหลือเกินเนี่ย เดินเหินก็ต้องระวัง เพราะอังคารแปลว่าข้อมือข้อเท้า ระวังไม่ผิดหรอกครับ แต่ให้รู้ว่า ถ้าเกิดคุณจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว เหตุการณ์นั้นจะต้องอยู่ต่างจังหวัด ไกลมากๆจากบ้านเกิด ดังนั้นถ้าเกิดทุนเดิมคุณตอนนี้พฤหัสดีสบายอกสบายใจไปต่างจังหวัดระวังเรื่องราวที่ผมกล่าวมาก็พอนะ อันเนี้ยในดีมีเสียในเสียมีดี มาดูกันต่อครับ ราศีสุดท้าย ราศีมีน ให้รู้เลยว่าราศีมีนมีโชค มันไม่ได้ว่าเรื่องอื่นเลย ดาวพระอังคารเนี่ย ฉันเป็นคู่ให้โชคเธอนะ บังเอิญว่าช่วงนี้โชคเยอะหน่อย มีโชคถึงสาม ขอโทษ สี่ส่วน มีโลกจิตวิญญาณมาถึงอีกสี่พระองค์ ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณผู้ปกปักรักษาทิศเหนือ ท่านท้าววิรุฬหกผู้ปกปักรักษาทิศใต้ ท่านท้าวทศรถผู้ปกปักรักษาทิศออก ท่านท้าววิรูปักษ์ผู้ปกปักรักษาทิศตะวันตก ก็คือ ห้าแปดเก้าศูนย์ ถึงดวงชะตาทุน โอ้โห จุดธูปจุดเทียน ถวายดอกไม้ ถวายใครบ้าง ถ้าเกิดคุณรู้โหราศาสตร์ ดาวจันทร์โคจรถึงดวงเดิมคุณดีก็ว่าตามนั้น แต่เอาง่ายๆถึงที่ราศีมังกร พระอังคารว่าด้วย เทพนาจา ว่าด้วยพระขันธกุมาร ว่าด้วยหนุมาน ว่าด้วย พระยาพิชัยดาบหักว่าด้วยไซอิ๋วคุณนับถือไอ้ตระกูลนักรบต่างๆใช้ได้หมดเลยตระกูลวานงตระกูลวานอนตระกูลลิงเกิดมรรคเกิดผล ดังนั้นถ้าเกิดใครมีไว้ในมือ ก็ บูชาถวายของทั้งหมดแปดอย่างดอกไม้สีชมพู เทียนหรือธูปก็ได้เรามีอะไรก็ไหว้ตามนั้นน่ะธูป แปดดอก ตั้งจิตอธิษฐานหันหน้าไปทางทิศใต้เพราะเขาสถิตมาทิศนั้น หายใจลึกๆนึกถึงเทพสงครามก็ได้ เขาจะให้พรกับเราให้โชคกับเรา นี่คือข้อดีหนึ่งข้อแล้วถ้าเกิดอาจารย์ ดาวดวงอื่นเขาหนีไปหมดแล้วล่ะ วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดหนูจะมีโชคไหมผมจะมีโชคก็ยังมีโชคอยู่แต่โชคของคุณได้มาจากอุบัติเหตุเราไม่ได้ว่าแช่แช่งใครเนาะอ้าว ดูในทีวีรายการดีๆโหเกิดอุบัติเหตุเราก็เอาเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านหรือเวลานั่นแหละเป็นเวลาแห่งโชคของคุณก็ถือว่าได้คงไม่ใช่ตัวเราเพราะเราไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุ นะลองไปสักการะบูชาดูแล้วผมเชื่อว่าคุณมีโอกาสมีโชคแน่นอนในดีมีเสียในเสียมีดี วันนี้ ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตก็มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดาวพระอังคาร จะไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นได้ นอกเสียจากว่าเรานะครับ แสวงหาโอกาส ถ้าเกิดเราท้อถอย ศรัทธามันก็ไม่เกิดแต่ถ้าเกิดเรามุ่งมั่นกับสิ่งสิ่งนั้น และมันเป็นแนวทางของดวงชะตาชีวิตเรา ผมเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสากลโลกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเขาจะมองเห็น ในสิ่งที่คุณกระทำ หมั่นทำความดี หมั่นเป็นผู้ให้ แล้วสิ่งต่างๆผลบุญมาถึงคุณแน่นอนวันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ